เป็นหมอตาแล้ว อย่างนี้ตำรวจ
แล้วทำไมมันไม่มี
จับผู้ร้ายไม่ตาย 1 2 ฮะ แกมันอยู่ที่เรื่อง
ครับสวัสดีครับ FC แฟนเพจทุกท่านครับ คู่นอกรายการครับสนามศรีนครินทร์64ครับวันพุธที่2กรกฎาคมครับ2568นะครับทักทายทุกท่านเลยนะครับทักทายทาง ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ
กำลังว่าไทยทอดสดเลยเห็นไหมเจ๊กี่ไร่ไร ทำไมออกโทรทัศน์
นี่ครับ ไลฟ์สดให้ชมครับคู่แรกครับทดสอบสัญญาณภาพและเสียงครับ สวัสดีพี่เพชรนะครับสัญญาณเสียงชัดเจนไหมครับบอกพี่ตะแบ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวดูสกอร์กันสกอร์2เท่ากันนะครับ
พี่สายเดินถอยหลังแล้วอ่ะตะกร้อยังไม่ทันหล่นเลย
2-2ครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรนะครับพี่เทอรี่กับพี่สายสายบุญนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นดาบตะ
แกไปจังกี่มาสองเดียวจนผมบอกกล้าตี
กับมัดศรีนครินทร์ครับฝั่งนี้รุ่งพัฒนาการครับกับต่อ กับพี่เทอรี่ครับฝั่งนี้ตัวทำว่ายังไงอุ้ยล้นครับพี่สายเปิด โอ้โหสวยเหลือเกินกดลงมาติดเกี่ยวพี่เธอไปก่อนครับโอ้โห เอาครับพี่ตะยังทันพี่สายเสยมา เอาครับรุ่งพัฒนาการไหลเอาหัวห่างแล้วครับ หยอด เอ้ย เปลี่ยนทรงครับมาสูสีแล้วเลยครับ
โอ้โหกันพี่ก้องพวกเขามาพี่ก้องเขามาโต๊ะยังว่าถ้าวันไหนถ้ามันแรงๆก็จะเอาพี่ก้องมาแห่นางแมว ก็มาสิ
เงาติดเกี่ยว งัดขึ้นมาได้ครับพี่สายว่าไง โอ้ยกดไม่ลงครับลูกนี้ปิมปิมดูพี่เทิร์ฟ หนักแรงเหมือนกันครับ
คือโหดเนี่ยอิตาลีมาเดียว คือโหดเนี่ย มารับ
3-2ครับ
ไม่ได้ ไม่แบ่งเราตรงข้ามเลย ตรงข้ามเหรอ โอ้ย ข้ามอย่างเดียว เดี๋ยวหำ อิตาลีสู้สู้เหมือนรับเลย
2-3ครับ พี่สายเสิร์ฟมาครับต่อเปิดดูกับรุ่งยังห่างครับ ยอด เอาครับดูเกมยกพี่ตะโอ้ปริ่มเหลือเกินครับ3เท่ากันครับ3เท่ากันครับโอ้เสิร์ฟหยอดดีเหลือเกินครับเอาครับรุ่ง เอาเปลี่ยนส่งครับ3-3ครับ โอ้โหครับแรงดีเกินครับ
เปิดไม่ได้พาราด่านั่นเนี่ย
3เท่ากันครับเปลี่ยนส่ง โอ้โหเซลูกเสิร์ฟครับ
เปนะ
อย่างนี้หมด แน่พี่สายแมว <laughs> ต้องดูตัวทำด้วยนะมีตัวยกด้วย เสียงชัดไหมครับพี่เพชร มัดแก้ไปเลยไหม ไม่ใช่มันรีบไลฟ์สดไงบอกตอบไม่ทัน
โอ้โหนี่เหลี่ยมเยอะกว่าเลย
4-3ครับ
หัวเสียบเล็กเฮ้ย บัวตาทำเป็นมวยเขาถือว่าเขา
สวัสดีครับเบิร์ดซอยตันครับ5-3ครับ เสิร์ฟหยอดดีครับพี่ตาตักด้วยรองเท้างัดขึ้นมาพี่สาย โอ้โหเหลี่ยมนี้ดีมากครับ
แกได้ดีๆอ่ะเขาจำพันดังได้
ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับตอนนี้ ใครอยากซ้อมครับนอกรายการครับรีบเข้ามาเลยครับ3-5ครับ สายเสิร์ฟนะครับ โอ้โหชงหัวเสาครับ <laughs> ชัดเจนขอบคุณมากครับพี่เพชร บางวันก็ คอมเมนต์ไม่ขึ้นบางวันก็ เสียงไม่ได้ ต่อไมค์ครับมันเลยไม่แน่ใจว่ามันดังหรือเปล่า3-5ครับ โอ้โหห่างอีกแล้วครับลุง อ๋อครับแย่งกันยกพี่สาย แก้มาก่อนครับ เหลี่ยมมงนี่สู้พี่เทอรี่ไม่ได้ครับ พี่เทอรี่นี่มีเหลี่ยมมีลายมากกว่ากดครับพี่สายนี่ได้ลูกหนักครับ
ตะกร้อในห้องเขาจะ มานะลุงนะตะกร้อเล่นนะน้องนะ ตะกร้อ เวลาเขามองมาเขาใช้ยก
เออกูบอกมาไวๆไวๆมันกูรับปากว่าครับครับครับก่อน2 ทุ่มมานอน
4-5ครับสายเสิร์ฟมา เอาครับต่อเปิดสวยครับรุ่ง ไหลล้นครับเก็บได้ครับพิตะโอ้งัดถอยหลังหยอดต่อหน้า จึ๊กหยอดโอ้โห เปลี่ยนส่งครับ
พอเข้าเร็ว เสียจังหวะที่เหมือนคุณที่เรียน อย่าไปคิดมาเสียจังหวะคุณจะบอก มันมีสองเหลี่ยมข้างในคุณ แม่เขาเล่นเนี่ยนะห้องแม่อยากเล่นนะ ชนะเขายากด้วยเนี่ย
5-4ครับ ผ่านไปหลังครับมัดเปิดทีเดียว พิตะไหลสวยครับ
มันต้องรับให้อยู่ ตีบ่ปักมันเลยบ่อยู่กับตีปักอยู่แก ยืนเลยลักษณะเลย ไกลๆ
เปลี่ยนส่งครับ
จอยกับเปิดไผกับไผ
4-5ครับ มาที่ต่อครับ ครับยกยังห่างอยู่นะครับกดช่องว่างครับพี่เทอรี่5-4ครับ ไล่เส้นมาครับติดเกี่ยวแบบนี้ โอ้ยัดยัดยังเอาได้ครับ โอ้ชุดล้นมา โอ้โหพี่เธอ
โยโย่
ออกไปเองดีกว่าครับพี่สาย โอ้ครับพี่ตาดิโวยเลยครับ FC ครับขอบคุณมากครับฉลองเดชครับ6-4ครับ ปั่นไหมครับพี่ตะ งัดขึ้นมางัดถอยหลังนี่เลยครับ ดูครับฝั่งนี้ก็ยกล้น
อย่าหันหลังเข้าเน็ต อย่าหันหลังเขา ลงเลยลง ล้นกี่ลูกเดี๋ยวมึงนับเปิดอยู่หันหน้าเลยล่ะ มารับมารับ
4-6ครับ ตัดยอดครับ เอาก็เปิด โอ้โหสกิดได้ครับ
พูดถึงยังจักยัง
6-4ครับ ปั่นมาครับข้างซ้ายครับพี่ตะ ได้อยู่ครับติดเกี่ยว ไหลเข้าไปครับพอดีครับ ได้แต้มครับ
อ้าวเย็ดเท่สุดท้ายไปทักเอาไว้ดม
7-4ครับ เอาครับเสียเองครับพี่สาย
เข้าไม่ก็ ไลฟ์สองเครื่องเลย ผมเตะมันต้องไลฟ์ผมนะ
8-4ครับ ยังไงครับแก้ก่อนครับ เอาได้ครับพี่เทอรี่ครับได้แต้มครับ เอาครับเริ่มห่างออกไปครับ9-4ครับพี่เทอรี่พันครับ โอ้พี่ตาครับยกไม่เข้าครับวันนี้
วอร์มตัวเดียว
10-4ครับ เอาพี่ตะ ไหลใหม่ครับยังห่างอยู่นะครับ
ยัง
วันนี้
6-4
จะคู่ครับแอดสวัสดีป่าสำราญนะครับ วันนี้ร่วม20คู่นะครับ
บนว่าอยู่นั่น
น่าจะประมาณ18คู่หรือเปล่า เหลี่ยมเยอะนะครับวันนี้ มีทั้งเหลี่ยมแก้มือกันด้วยนะครับ หลายเหลี่ยมเลยครับ10-4ครับ
มาป๋าแวนผมรับเยี่ยมให้ผมรับเยี่ยมให้ ผมรับเยี่ยมให้ผมรับเยี่ยมให้
ตีดีครับลูกนี้
มีกับบ่เป็นหยังครับรถเบี้ยนบ่มีเปียก เปียกน้อยๆ
ซื้อมาขวดเดียวเย็ดเป็ด
เพื่อนน้อยๆรถเบี้ยนน่ะบ่ได้เปื้อนหลาย
ไม่ได้เตะนะซื้ออีก
ติดเกี่ยวครับแบบนี้เอาแก้ไปก่อนครับพี่เธอ มาครับดับตะ ไหลมาครับโล้นครับ ฟาวพี่สายครับ
ยกไม่เข้าเลย
สวัสดีน้องอ้อคนกรุงเทพเหรอครับสวัสดีน้องแบงค์นะครับแบงค์ประเวศครับมิงกระบาด้วยนะครับเพื่อนๆชาวเมียนมาครับสวัสดีคุณ อนุชิดานะครับ ไหลมา กดไล่เส้นมาครับติดเกลียว ว้าวบิเทอรี่แพ้ข้ามไปก่อนครับ มัดยกเองครับพี่สายหยอดครับ โอ้โหหลังหักครับลูกนี้4-10ครับสวัสดีป่าวอนครับผม
เอาว่าผู้ใดล่ะเดี๋ยวผู้ใดที่ชอบไหม
3-1เนี่ยเตะให้
3-2ไปผมกับประมาณพอไป
ไม่เอา
ชุดนี้ไป
3-1พี่คนเดียว
โอ้ยจะไป3-1ยังไง
แม่เอาพี่
10-4ครับ ปั่นไหมครับ
อ้าว
เอาครับฉอกแล้วครับ
อ้าวแล้วปาดนี่ล่ะ
สาย ครับเก็บได้ ยกไม่เข้าครับฝั่งนู้นครับ สวัสดีป่าโรดครับ สวัสดีครับแอดฝนไม่ตกครับ ไม่ตกครับตอนนี้ฟ้าสว่างโล่เลยครับ
แม่ก็สิร้องมึงอยู่
ธงมวยน้อยขาดมาเลยหนู เตะวันนี้คู่เยอะมาเร็วเตะก่อนเลยยูนไทยประกันนี่เตรียมพร้อมแล้ว4-11ครับ เอาครับโอ้โหเก็บได้ โอ้ถามเสียเองครับพี่สาย ไม่ถูกใจครับยกไม่ถูกใจครับ11-4ครับ
ค่ายมึงอะ
แล้วก็เกมครับ โอ้จะแก้ครับเสิร์ฟหมดครับ มีการแก้เกิดขึ้นนะครับเอาละครับขออนุญาตตัดคลิปครับผม